นี่ไง
วันนี้เรามาที่ สวนสมุนไพรพระเทพ
Test
ที่ระยอง
ฮัลโหล test สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่สวนสมุนไพร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ ดิฉันมณีรัตน์ประจักษ์จิตนะคะ เจ้าหน้าที่นำชมของสวนสมุนไพรแห่งนี้ค่ะ ขณะนี้นะคะ รถนำชมคันนี้นะคะกำลังจะพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศภายในสวนสมุนไพรค่ะ สวนสมุนไพรแห่งนี้นะคะถูกสร้างขึ้นด้วยเจตนารมณ์นะคะที่จะสืบสานงานพระราชปณิธานทางด้านการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะกันนั้นนะคะของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ บริษัทปตทเดียวกันค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นกลุ่มยาแก้บิดท้องเดินโรคกระเพาะค่ะ ติดถนนนะคะจะเป็นต้นโมกหลวงค่ะ เปลือกต้นนะคะสามารถใช้ลดอาการแก้บิดได้ ติดถนนนะคะจะเป็นต้นเข็มแดงค่ะ รากนะคะสามารถใช้แก้อาการท้องเสียท้องร่วงได้ค่ะ ติดถนนนะคะจะเป็นต้นทับทิมค่ะ เปลือกผลและรากนะคะ สามารถใช้ขับพยาธิได้ วะได้ค่ะ ขณะนี้นะคะรถนำชมคันนี้นะคะกำลังจะพาทุกท่านกลับไปยังฝั่งเดิมของสวน เพื่อชมสมุนไพรกลุ่มถัดไปค่ะ นะคะจะเป็นต้นเลี่ยนหรือต้นเกล็ดมณีค่ะ สามารถใช้ใบต้มดื่มน้ำนะคะ ช่วยขับพยาธิตัวกลมได้ค่ะ ทางด้านขวามือนะคะจะเป็นกลุ่มยาแก้ไอขับเสมหะค่ะ พรตัวเมียค่ะ สามารถใช้ทั้งต้นนะคะ ถอนพิษทั้งปวงได้ค่ะ ต่อเนื่องมาทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นกลุ่มยาพืชหอมนะคะ ต้นใหญ่นะคะจะเป็นต้นกระทิงหรือต้นสารพีทะ เป็นสัญลักษณ์ประจำสวนสมุนไพรแห่งนี้ค่ะ ติดถนนนะคะจะเป็นต้นลำดวนค่ะ ดอกแห้งนะคะสามารถใช้เป็นยาหอมบำรุงหัวใจได้
โอ้
ต้นใหญ่ด้านในนะคะและติดถนนนะคะจะเป็นต้นการบูนค่ะ เนื้อไม้และแก่นไม้นะคะจะมีกลิ่นหอม จะถูกนำมาใช้ได้ ก็ต่อเมื่อมีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไป เราจึงนำมาใช้ได้จะได้เก็บการบูนที่บริสุทธิ์ค่ะ ติดกันต้นเล็กนะคะจะเป็นต้นเทพทาโลค่ะ ใบนะคะสามารถใช้ขับลมในลำไส้ได้ เป็นยาบำรุงธาตุในร่างกายได้ค่ะ ไม้ยืนต้นติดถนนนะคะจะเป็นต้นอบเชยค่ะ เปลือกต้นนะคะจะมีกลิ่นหอมนะคะ สามารถนำมาทำเป็นเครื่องเทศต่างๆได้ แล้วก็สามารถใช้เป็นยาหอมบำรุงหัวใจได้อีกด้วยค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นกลุ่มยาแก้โรคผิวหนังค่ะ แนวแถวด้านในนะคะจะเป็นต้นลำโพงขาวค่ะ สามารถใช้รักษาโรคกากเกลื้อนได้ ติดถนนนะคะจะเป็นต้นกระเบาค่ะ น้ำมันจากเมล็ดนะคะ สามารถใช้รักษาโรคเรื้อนได้ ทางด้านในนะคะจะมีต้นกระดูกไก่ดำค่ะ สามารถใช้ทั้งต้นนะคะ รักษาโรคผิวหนัง แล้วก็ผื่นคันต่างๆได้ค่ะ ทางมะขามอ่อนนะคะ ก็สามารถใช้เป็นยาถ่ายยาระบายได้ ติดถนนนะคะจะเป็นต้นสลัดไดป่าค่ะ น้ำยางนะคะสามารถใช้ทาฝีแล้วก็ทาหูดได้ เป็นยาใช้ภายนอก ระวังอย่าให้น้ำยางกระเด็นเข้าตา อาจจะทำให้ตาบอดได้ค่ะ
เหมือนเลยอะ
ที่ออกดอกสีเหลืองนะคะ จะเป็นต้นบานบุรีเหลืองค่ะ สามารถใช้ส่วนของใบนะคะ เป็นยาถ่ายยาระบายได้ค่ะ ไม้ยืนต้นนะคะจะเป็นต้นคูนหรือต้นราชพฤกษ์ค่ะ เป็นหนึ่งไม้มงคลเก้าชนิดของไทย
ได้ได้แล้วค่ะ
มีการประกาศให้เป็นไม้ประจำชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สรรพคุณนะคะ สามารถใช้เนื้อในฝักนะคะ เป็นยาระบายอ่อนๆ แก้อาการท้องผูกได้ ส่วนด้านในนะคะจะมีต้นมะกา ต้นชุมเห็ดเทศค่ะ ก็สามารถใช้เป็นยาถ่ายยาระบายได้เช่นเดียวกันค่ะ ติดถนนนะคะจะเป็นต้นตองแตกค่ะ
สรงทอง
ติดกันที่มียอดสีส้มนะคะ จะเป็นต้นสลอดค่ะ ต้นสีดำนะคะ จะเป็นต้นรงทอง ขับประจำเดือนค่ะ แนวแถวนะคะจะเป็นต้นหญ้ารีแพรค่ะ สามารถใช้ทั้งต้นนะคะ ขับน้ำคาวปลากระชับมดลูกได้ ติดถนนนะคะจะมีว่านเพชรน้อย ว่านชักมดลูกนะคะ สามารถใช้หัวหรือเงานะคะ ช่วยขับประจำเดือนได้ค่ะ ใบแดงสลับเขียวนะคะ จะเป็นต้นกระบือเจ็ดตัวหรือกระทู้เจ็ดแปดค่ะ ติดถนนนะคะจะเป็นต้นเจตมูลเพลิงแดงค่ะ สามารถใช้ขับประจำเดือนได้ ต่อเนื่องมาทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นกลุ่มยาแก้อักเสบ ลดอาการปวดบวมค่ะ จะมีต้นเสม็ดขาวและต้นเสม็ดแดงค่ะ สามารถใช้ใบสดนะคะตำพอกบริเวณที่เป็นแผล ปวดแสบปวดร้อน หรือมีอาการปวดบวมได้ค่ะ ทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นกลุ่มยาสมุนไพรโรคมะเร็งค่ะ ไม้พุ่มทางด้านในนะคะ จะเป็นต้นป่าช้าเหงาค่ะ หรือเรียกชื่อหนึ่งว่าหนานเฉาเว่ยนะคะ สามารถใช้ต้านมะเร็งได้ ในส่วนของไม้ซุ้มนะคะ จะเป็นต้นอัญชันค่ะ ต้นอัญชันนะคะ จะมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ใบนะคะ สามารถใช้รักษาโรคผิวหนังได้ ในวงคอนกรีตถัดมานะคะ จะเป็นต้นเหงือกปลาหมอดอกนะคะ ช่วยขับพยาธิตัวกลมได้ค่ะ ทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นกลุ่มยาแก้ไอ ขับเส
แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่ทรงใช้ในวันนั้นนะคะ ก็คือวันที่
อ๋อ
ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ นี่เป็นพระเก้าอี้รับรองนะคะ ส่วนด้านข้างจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากผลิตผลที่ปลูกภายในสวน
ครับ
เช่น ยาดมจันเทศ ยาหอมจันเทศนะคะ แล้วก็เทียนรับกำไรเนี่ยก็คือผลิตมาจากลูกจันเทศ
อืม
ส่วนประกอบของจันเทศต้นไม้สมบูรณ์ค่ะ
อืม ครับนอกจากครั้งที่ทรงเปิดมาแล้วเคยมาอีกไหม
ก็ตั้งแต่ปีห้าสิบ
ประเทศ
ยังไม่เคยเลย
ยังไม่เคยมา
ด้านนู้นจะเป็นนิทรรศการเรื่องการธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวไปชมต่อค่ะ
เขาแสดงว่ามาเสด็จมาสองครั้งนะครั้งแรกที่มาเปิดครั้ง
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของก๊าซธรรมชาติที่บริษัทปตทดูแลอยู่นะคะก๊าซธรรมชาติก็ ทุกวันก็เริ่มหมดไปแล้วเราอยากให้ทุกท่านเห็นความสำคัญ เพราะว่ากว่าจะผ่านเป็นผลิตภัณฑ์อยู่ในมือของทุกท่านต้องผ่านกระบวนการค่อนข้างมากมายนะคะ
อืม
เช่นกระบวนการแรกเนี่ยต้องแยกสารประกอบนะคะ ซี โอ ทู ซึ่งนำไปใช้ในโครงการฝนหลวง
อืม
นี่คุณแม่ถ่ายวิดีโอ
เนี่ยโฟกัสโฟกัสมาฟังได้ความรู้ได้นะลูกเนี่ย
ต่อมานะคะก็จะเป็นการกำจัดความชื้นและสารประหลอดออกไปนะคะ
เดี๋ยว ตัว เรียนวิทยาวิทยาศาสตร์
ซึ่งก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันมีคุณสมบัติคือเป็นก๊าซจับต้องไม่ได้ต้องขนย้ายได้ยากต้องแปรสถานะก่อน
อืม อ๋อเปลี่ยนสถานะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยโฟกัสเนี่ย
เข้าสู่กระบวนการสุดท้ายของการลำดับส่วนนะคะ ซึ่งจะใช้จุดเดือดในการแยกสารประกอบไฮโดรคาร์บอน
อืม
จุดเดือดต่ำสุดจะลอยขึ้นสู่ที่สูงนั่นก็คือมีเทนนะคะ
ใช่ อืม
ส่วนอีเทน ในส่วนของก๊าซ ธรรมชาติตัวนี้นะคะก็มีการใช้แง่ในเรื่องของการปลูกพืชเงินหมาด้วยนะคะ ถ้าทุกท่านได้ฟังข่าวสารก็คือจะใช้ปลูกสตรอเบอรี่ใช้ปลูกทิวลิปนั่นเองค่ะ
อันนี้ที่เขา
เดี๋ยวย้อนกลับ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวย้อนมาได้ไหมเขาบอกว่ายืนอ่านยังไม่จบเขาอยากอ่าน
ได้ได้ค่ะเชิญได้เลยค่ะ
เขาอยากอ่านให้จบ
อะไรอะอ่านอะไร
เราก็ชอบอ่านเออแต่จะอ่าน อ่านให้จบ
อันไหนลูก
ยังไม่ถึง มันมีอะไร มีอะไร
เดือนค่ะ ถ้าเกิดเดือนมกราคมกุมภามีนาจะเป็นธาตุไฟควรกินอาหารและสมุนไพรที่มีรสขมรสเย็นนะคะ ตรงนี้จะเป็นเสียงบรรยายในเรื่องของธาตุนั้นๆนั่นเอง
จ้า
เกิดเมษาพฤษภามิถุนาจะเป็นธาตุลมสำหรับธาตุนี้จะมีลมในกระเพาะค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นควรรับประทานสมุนไพรที่ช่วยขับลม
อืม
เช่นขิงข่าตะไคร้พวกนี้นะคะ ในรูปแบบของชาก็ได้ และท่านใดที่เกิดเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาจะเป็นธาตุน้ำควรบริโภคผักและสมุนไพรค่ะที่มีรสเปรี้ยวขมสำหรับคนธาตุนี้นะคะในช่วงแรกเกิดจนถึง
อืม
สิบหก ปีมักจะเป็นหวัดได้ง่ายนะคะ รวมไปถึงถ้าอายุมากๆหรือทำงานหนักๆโดยไม่พักผ่อนก็จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจค่ะ ก็รับประทานสมุนไพรที่มีความเปรี้ยว
ใช่เลยกัดมาฟัง
เช่นดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นในช่วงมีอาการนะคะ
อ
ต่อมาคนไหนื
เดี๋ยวถ่ายภาพไว้
ม
เกิดเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเป็น
ใช่เลยเนี่ย
เดี๋ยวพ่อถ่ายภาพนิ่งไว้ให้
ธาตุดินค่ะ ควรบริโภคผักและสมุนไพรที่มีรสฝาดหวานมันและเค็มนะคะ ซึ่งรสเหล่านี้จะอยู่ในพืชตระกูลถั่วต่างๆนะคะสำหรับคนไหนที่กำลังอยู่ในช่วงควบคุมน้ำหนักนะคะ
หมอโบราณ
ก็ให้รับประทานสมุนไพรในกลุ่มของธาตุดินได้เลยค่ะ อันนี้มาฟังเสียงบรรยายได้นะคะ
บรรยาย
ซื้อได้เลย
เป็นเสียงบรรยายลองกดดูดิลูก
กดเลยค่ะกดเลย
หนุน
เดี๋ยวพ่อจะถ่าย
มันจะเสียงเบาจะฟังได้เฉพาะบุคคลนะคะ
พ่อจะถ่ายภาพนิ่งไว้หน่อย พ่อถ่าย
ตรงนี้เป็นการจำลองสมุนไพรที่มีปลูกภายในสวนทั้งหมดเลยค่ะ อย่างเช่นต้นจันเทศก็มีลูกจันเทศให้ชมด้วยนะคะ
อ๋อ อืม
ซึ่งเมื่อแก่เต็มที่เนี่ยของเขาก็จะเผยให้เห็นดอกจันซึ่งเป็นส่วนสีส้ม
ครับ
ตัวนี้สามารถนำมาทำเป็นยาดมได้
อืมจันเทศ
สมุนไพรที่คุณค่าที่โลกยอมรับ
อ่ะ
สมุนไพรที่รักษาได้หัวจดเท้า
ส่วนด้านนู้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากพืชที่ปลูกภายในสวนนะคะ
อ่า ที่เป็นไว้ อ๋อ
จะไม่มีจำหน่ายที่ไหนค่ะ
ไม่ใช่คนในศูนย์
ก็อย่างเช่นดอกจันเทศที่แนะนำเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ ตัวนี้นำไปทำเป็นเครื่องเทศได้ช่วยขับลม นี่ก็จะเป็นเมล็ดเนื้อเมล็ดในที่นำมาทำเป็นยาดมจะเมล็ดลูกใหญ่ประมาณนี้ ส่วนที่นำมาทำเป็นพิมเสนก็คือตัวนี้
ครับ
นำมาสกัดเย็น อันนี้ก็คือเมล็ดที่มีทั้งรกแล้วก็มีเมล็ดในนะคะ
อ๋อ กลิ่นพิมเสนที่ที่เราเข้าไปห้องนั้นปะคล้ายๆอย่างนั้นไหม
ก็มีส่วนผสมของจันเทศด้วยเหมือน
เพราะมันจะมันจะชื่นชื่น
ใช่ค่ะแล้วก็
ชื่นใจ
เหมือนกับ
จะมีพวกน้ำมันมะกอกค่ะ การบูนพิมเสนค่ะ อื่นๆที่ช่วยในเรื่องของทำให้ระบบไหลเวียนโลหิต แล้วก็ในเรื่องของ
ครับ
บำรุงประสาท บำรุงหัวใจ
นี่ใช่ไหมกระบู
การบูร
บำรุงหัวใจแก้ปวด ก็แสดงว่า พิมเสนเนี่ยต้องต้องใช้ตัวนี้ อ่าผลิตเป็นต้นต้น
พิมเสนไม่ได้ใช้ตัวนี้ผลิตแต่ว่าได้จากต้นพิมเสนค่ะ
อ๋อ อ๋อเอาเมื่อกี้เมื่อกี้พอดีฟังจับใจความไม่ได้ที่บอกว่ามีมีพิมเสนเกี่ยวข้องด้วยไม่เกี่ยวใช่ไหมตัวนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ต้น ไม่เกี่ยว
รกจันเทศ
หมายถึงตัวนี้ไง ถ้าน้ำพิมเสนนะคะนี่ตัวน้ำพิมเสนตัวนี้ค่ะ
อ๋อชี้ไปข้างบนแต่ผมมาเห็นข้างล่างอ๋อโอเค
ตัวนี้เราใช้ ส่วนจันเทศเป็นส่วนผสมค่ะ
อ๋อ
อ๋อโอเคคือน้ำพิมพ์น้ำตัวนี้มีจันเทศผสมด้วยอ๋อโอเค
ใช่ แต่ถ้าเป็นเกล็ดพิมเสนก็สกัดมาจากต้นพิมเสนต้น
อ่าอ่าก็คือเป็นต้นพิมเสนจริงๆมีฟ้าเป็นไฟโคน
ก็เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ไปก่อนนะคะ พอมีเสียงประกาศให้นั่งรถเดี๋ยวเชิญด้านนอกเลยนะคะ
อันนี้เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านจากปราชญ์เมืองระยอง หมออีฟบ้านแขกชุมชนอิสลาม หมออีฟชื่อจริงคือนายโชคชัยโชติช่วง เป็นคนไทยมุสลิมเกิดท่ามกลางญาติพี่น้องที่เป็นหมอ หมออีฟสะสมความรู้ในการปรุงยาสมุนไพรมาตั้งแต่เยาว์วัย หมออีฟ ปวดเมื่อยกล้าวกล้ามร้าวซิกแพค ไพรช่วยได้ ว่านหางจระเข้นี่หน้าหมอง
ขายเป็นหมอโบราณนะ
นี่แอปไหนก็เอาไม่อยู่ ว่านหางจระเข้ช่วยได้ โฟกัส อย่างเงี้ยขับปัสสาวะแก้ปวด ดูดพิษอักเสบเป็นยาระบาย
อยู่หน้าร้าน
โฟกัส นี่ไง นำเนื้อวุ้น ดินสอพองแตงกวาสด ไปพอกหน้า น่าจะสดใสความมันบนนั้นจะหมดไป
ดี
ก็พ่อไม่ได้ปลูกว่านหางจระเข้
อ่า
อันนี้คือมะกรูดนะคะ ขับเสมหะ
เฮ้ยนี่พี่กัดขายดีนะเนี่ย
ใบ เตย
อ๋อ
ตะไคร้
ขายพี่กัดบ้างไหม พี่กัด ให้พี่กัดปลอมตัวเป็นหมอ สมมติพี่กัดเป็นหมอให้ น้อง เฮ้ยหมออยู่ในร้าน เฮ้ย ที่ยังไม่ได้ถ่าย
เอาฮีออกมาแล้วร้อนเลยแกงทอดไม่เป็นไง ใช่เลยแม่
เขาก็ภาพรวม